ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยาย ปาฐกถาธรรม ชุดพุทธธรรมนำสุข ในวันนี้อาตมาจะได้กล่าวโดยหัวข้อว่า ชีวิต เป็นสิ่งที่เติมธรรมะ ลงไปได้ ขอได้โปรด คิดนึก ให้มองเห็น ข้อเท็จจริงอันนี้กันเสียก่อน ดูจะยังยังเป็นความลับแต่คนเป็นอันมาก ไม่มีความรู้สึกว่าชีวิตเป็นสิ่งที่เติมอะไรลงไปได้ที่พวกที่เชื่อถือตามบุญตามกรรมตามโชคชะตาราศีแล้วก็ ไม่มีทางที่จะคิดว่า ชีวิตนี้เป็นสิ่งที่เติมธรรมะ ลงไปได้ นั่นมันเป็นความจริงของธรรมชาติ ชีวิตเองก็เป็นธรรมชาติ ความจริงของธรรมชาติ มันก็เนื่องอยู่กับชีวิต ชีวิตมันเป็นสิ่งที่ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย แม้ชีวิตในทางวัตถุ ทางสสารนี่มันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย แม้ชีวิตในทางนามธรรม มันก็มีเหตุมีปัจจัยทางนามธรรม ให้เป็นไปอย่างไรให้รู้สึกอย่างไร เรียกว่าเป็นธรรมชาติ ที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ แต่ถ้ามองกันให้ละเอียดอีกทีหนึ่งก็จะเห็นได้ว่า มันมีธรรมชาติแห่งการพัฒนานั่นแหละอยู่ในตัวมันเอง ธรรมชาติแห่งการพัฒนาในที่นี้ก็หมายความว่า กฎของธรรมชาติ มันมุ่งหมาย ที่จะให้ทุกสิ่งเจริญงอกงามดีขึ้นดีขึ้น จนกว่าจะถึง ระดับสุดท้าย ถ้าไม่มีอำนาจอันนี้ สิ่งต่างๆในโลกนี้ก็ไม่มีทางที่จะ ดีขึ้นดีขึ้น อย่างที่เรียกว่ามันพัฒนาตัวเอง จะเป็นต้นไม้ก็ดีเป็นสัตว์ก็ดีเป็นมนุษย์ก็ดี มีการพัฒนาตัวเองอยู่โดยกฎของธรรมชาติ เรียกง่ายๆก็ว่ามันเหมือนกับมันมีความรู้สึกอยากดีแล้วก็มันเป็นไปตามความอยากดี พืชพันธุ์ไม้ที่มันแปลกๆออกไปสวยงามยิ่งขึ้นไปมีลูกผลดียิ่งยิ่งขึ้นไป มันก็มีอะไรอย่างหนึ่งซึ่งทำให้มันอยากอย่างนั้นและมันก็ได้เป็นอย่างนั้น ของแปลกๆใหม่ๆในโลกนี้มันจึงเกิดขึ้น ดังนั้นแหละขอให้ถือเอาประโยชน์แห่งความจริงของธรรมชาติข้อนี้ ให้ได้โดยผสมโรงกันไป ในตัวเมื่อมันจะพัฒนามันจะเปลี่ยนแปลงเราก็ถือโอกาสปรับปรุง ให้ตรงตามความประสงค์ยิ่งขึ้น ที่นี่ก็อยากจะดูถึงหลักเกณฑ์อันหนึ่ง ซึ่งสำคัญ ในทางพุทธศาสนา คือ ข้อที่ได้ยินได้ฟังกันทั่วไปหมด อย่างซ้ำๆซากๆว่า สังขารไม่เที่ยง ใครที่ไม่ได้เคยไม่เคยได้ยินคำนี้ดูจะหายาก สังขารไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงก็พูดกันอยู่ทั่วๆไป ถ้าเข้าใจ มันจะมองเห็นอะไรได้ลึกซึ้ง มากกว่าที่จะเห็นเป็นโทษเป็นภัย เป็นอันตรายโดยส่วนเดียว คำว่าสังขารนั้นหมายถึงทุกสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง คือเกิดเองไม่ได้เป็นไปในลำพังตัวเองไม่ได้ต้องมีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่งปรุงแต่งปรุงแต่ง อยู่ตลอดเวลา เป็นทางวัตถุก็มีเป็นทางจิตก็มี เป็นทางการกระทำ ก็มีนี่เรียกว่าสังขาร ที่เป็นร่างกายเป็นเนื้อหนัง นี่มันเปลี่ยนแปลงมันไม่เที่ยงที่เป็นทางจิตใจก็ความคิดนึกความจำความอะไรต่างๆมันไม่เที่ยง อะไรเป็นนั้นว่าเป็นที่ฟังออกกันแล้วว่าสังขารไม่เที่ยง ทีนี้ก็อยากจะบอกว่า มีประโยชน์ การที่สังขารไม่เที่ยงนั่นแหละกลายเป็นมีประโยชน์ ถ้าสังขารมันเที่ยงเสียแล้ว มันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้มันก็ตายตายด้านชะงักงัน แต่โดยเหตุที่สังขารมันมีธรรมชาติเปลี่ยนอยู่เสมอเหมือนกับว่าไหลอยู่เรื่อยเปลี่ยนตัวอยู่เรื่อย นั่นแหละจะมีประโยชน์คือให้เกิดของใหม่ๆหรือก็จะปรับปรุงให้เกิดของใหม่ๆผสมโรง กันกับความไม่เที่ยงของสังขารนั่นแหละ แล้วก็จะสร้างอะไรขึ้นได้อีกมาก อย่ามองแต่ในทางแง่ร้ายว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มันก็ทำให้เป็นสิ่งที่ ตรงความประสงค์ หรือแม้มันไม่ตรงความประสงค์มันก็เป็นเช่นนั่นเอง มันก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ คำโบราณ มีพูดไว้ว่า ถ้าหนามยอก มันก็ต้องเอาหนามบ่ง นี่จะทำกันยังไงดี บางคนจะ ฟังไม่ถูกว่าหนามยอกหนามบ่งนั่นอย่างไร มันไม่ใช่หนามเล่มที่ยอกอยู่ในเนื้อ แต่มันหนามอีกอันหนึ่งประเภทเดียวกันเขาเอามาใช้สำหรับบ่งเอาหนามที่อยู่ในเนื้อออกมา นี่ถ้าหนามมันยอกก็เอาหนามนั่นแหละบ่งบ่งหนามออกมามันก็สำเร็จประโยชน์ได้ ในสิ่งนั้น เดี๋ยวนี้สังขารมันยอก สังขารมันเจ็บปวดมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เรียกว่าสังขารมันยอก ก็ต้องเอาสังขารนั่นแหละบ่ง คือความเปลี่ยนแปลงได้ ของมันหรือความที่มันต้องเปลี่ยนแปลงนั่นแหละเอามาใช้เป็นประโยชน์ คือให้ความเปลี่ยนแปลงของสังขารนั้น เป็นไปในทางที่มีประโยชน์หรือควรปรารถนา ถ้าออกมาถ้ามันออกมาเองในรูปที่ไม่น่าปรารถนา แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นรูปที่มีประโยชน์ หรือ ไม่น่าจะรังเกียจอะไรไปได้ มีลักษณะ เหมือนกับว่าไอ้น้ำยอกแล้วก็ต้องเอาน้ำบ่ง การพัฒนานั่น คือการเปลี่ยนแปลง หรือถ้าจะพูดให้ถูกกว่านั้นอีกเขาว่าไอ้ตัวการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ คือตัวการพัฒนา เดี๋ยวนี้ทุกอย่าง มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตามธรรมชาติของสังขารอยู่แล้ว ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเป็นสิ่งที่มีจิตมีใจมีรู้สึกคิดนึกได้ ไม่ใช่ก้อนหิน มันก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ให้ดีขึ้นดีขึ้น อย่างที่ว่าเราก็จะได้เห็นการเกิดขึ้นของของใหม่ๆทั้งของต้นไม้พืชพันธุ์ และของสัตว์ทั้งหลายเล็กๆน้อยๆที่เป็นสัตว์สวยงามเต็มไปในโลก การที่ เปลี่ยนแปลง เมื่อปล่อยไปตามธรรมชาติ มันก็จะเป็นไปในทางที่ ดีกว่าเดิม อันนี้มันเป็นของ ศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเครื่องของขลังอะไรอย่างหนึ่ง คือท่านกล่าวกันไว้ว่าจิตเนี่ยจิตเนี่ยเป็นของลึกลับเป็นของกายสิทธิ์เป็นของเข้าใจไม่ได้ เป็นต้นเหตุแห่งสิ่งทั้งปวง เนี่ยถ้าจิตมันคิดนึกได้รู้สึกได้แล้วมันจะไปคิดให้เลวลงทำไม จิตมันจึงต้องการจะดี ยิ่งขึ้นไปเสมอโดยเฉพาะจิตของคนแล้วก็ยิ่งต้องการดีต้องการสวยต้องการรวย เราเห็นเด็กๆเกิดมารุ่นหลังเนี่ยน่าเอ็นดูสวยงามกว่าเด็กรุ่น ปู่ย่าตาทวด ทั้งนี้ก็ว่าทุกคนมันต้องการใครๆมันก็ต้องการพ่อแม่ของมันก็ต้องการ หรือว่าจิตวิญญาณของมันก็ต้องการให้มันสวย นี่มันจึงเกิด คน ที่สวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น สัตว์เดรัจฉานก็เหมือนกันแหละ แม้แต่ต้นไม้ต้นไม้ มันก็มีพันธุ์ที่แปลกใหม่ออกมามีดอกดีกว่ามีใบสวยกว่ามีอะไรต่างๆนี่จะเป็นไปโดย ธรรมชาติแท้ๆดังนั้นจึงกล่าวได้ในที่สุดว่าการพัฒนานั่นคือการทำหน้าที่ตามธรรมชาติ จะเจตนาอย่างไรก็สุดแท้ แต่ถ้ามีการทำหน้าที่ ตามธรรมชาติแล้ว มันก็จะเป็นการพัฒนาอยู่ในตัว การทำหน้าที่ ซึ่งเป็นการพัฒนาอยู่ในตัว นั่นแหละคือการเติมธรรมะลงไปในธรรมชาติ ธรรมชาติกับธรรมะก็เป็นสิ่งเดียวกัน เติมธรรมะลงไปในธรรมชาติ ซึ่งเป็นตัวการพัฒนาซึ่งมีมูลมาจากความต้องการ ของสิ่งที่มีจิตใจรู้สึกคิดนึกได้ และมีโอกาสที่จะทำเช่นนั้นได้ ก็เพราะว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นนิจ การที่จะเติม ธรรมะลงไปในชีวิตนั่น ก็ทำได้อย่างที่เรียกว่าตามธรรมชาติตามธรรมชาติไม่วิเศษวิโสผิดไปจากธรรมชาติอะไร รู้ว่าธรรมชาติ มันมีลักษณะอย่างนี้ มันไม่มาคืออย่างน้อยมันมันเปลี่ยนแปลง แล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของความรู้สึกคิดนึกของสิ่งที่มีการรู้สึกคิดนึกได้ ดังนั้นเมื่อคนเหล่านั้นไม่โง่เขลางมงายเสียเอง ย่อมหวังในส่วนที่จะให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ก็เข้ารูปกันกับธรรมชาติพอดีแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้เราใช้คำว่าเติมธรรมะลงไปในชีวิต มันก็ต้องหมายความว่ารู้เรื่องชีวิตพอสมควร รู้เรื่องความลับของชีวิตตามสมควรรู้เรื่องธรรมชาติ หรือธรรมะนั่นตามสมควร จัดให้ ธรรมชาติได้มีโอกาสทำหน้าที่ ตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ก็เรียกกัน อย่างวิทยาศาสตร์ว่ามันเป็นการวัฒนา ของวิวัฒนาการ มันก็เป็นอันว่ามันก็เติม ธรรมะลงไปในชีวิต ยิ่งเป็นชีวิตที่แตกฉานในเรื่องของธรรมะแล้ว มันก็ยิ่งเป็นไปได้ง่าย แม้ชีวิตที่ไม่เกี่ยวกับธรรมะเช่นชีวิตของสัตว์เดรัจฉานของต้นไม้ต้นไม้มันก็ยังรู้จักพัฒนา แล้วทำไมคนที่ มีความคิดนึกอย่างกว้างขวางนี่ จะพัฒนาไม่ได้ ขอให้ความรู้นี้ นำหรือชักนำท่านทั้งหลายให้กระทำอย่างนี้ ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า พุทธธรรมนำสุขขึ้นมาโดยไม่ต้องสงสัย ให้หวังว่าท่านทั้งหลายจะรู้จักใช้ ธรรมะให้เป็นประโยชน์ในลักษณะน้ำยอกเอาน้ำบ่ง แล้วเขาเป็นอยู่อย่างถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ มีความสุขสงบอยู่ในชีวิตนั่นอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทิน